ครับผมสวัสดีครับ ก็คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์คุณพี่ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
test ให้แล้วนะครับ yamaha PX4 นะครับ เป็นไงก็ พิจารณาตัดสินใจเอานะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็ได้ทำการ test กับตู้ลำโพง 18 นิ้วให้แล้วนะครับ ตามที่ผมดูมันก็โอเคนะครับว่า เสียงเบสก็ออกมาเต็มอยู่นะครับ ยังไงก็ลองใช้หูฟังฟังดูนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ เรื่องราคาอะไรก็เข้าไปเช็คดูได้ครับ